ชาญ กันมงคล เป็นผู้บังคับกองทหารเกียรติยศ
ข้างล่างเสร็จไหมครับ
ตัสสะภะคะวะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต
โยสุเยโสพยุตตามนังปตังสาจัตตาวิเวสาสมาธิยามิ
ปาณาติปาตา
คัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิคัจฉามิ
ธัม ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติ
ปะนะยิโกปัจจัตตังเวทิตัพโพวิญ
การทหารบกที่เคารพ กระผมพลตรีพิสิทธิ์ปัญญานะ พวกเราเหล่าทหารปืนใหญ่จึงร่วมใจกันจัดงานนี้ขึ้น
กิจการทหารปืนใหญ่ของไทยทันสมัยพอกับชาติตะวันตก พระองค์ทรงเป็นทหารปืนใหญ่ตัวอย่าง ทรงรักทรงห่วงใยจนถึงปัจจุบันเหล่าทหารปืนใหญ่มีบทบาทสำคัญในทุกสมรภูมิและประเทศชาติ วันทหารปืนใหญ่ 17 ธันวาคมของทุกปี จึงเป็นวันที่พวกเรา
ที่ได้ทุ่มเท เสียสละ ในการปฏิบัติหน้าที่ ด้วยจิตวิญญาณทหารของชาติ ตลอดจน จากภัยคุกคามทุกรูปแบบ สมกับสมญานาม ราชาแห่งสนามรบหมายสูงสุด ในโอกาสเดียวกันนี้ กองทัพบก ในการพิทักษ์รักษาสถาบันหลักของชาติ ตลอดจน
พันเอก กรมทหารปืนใหญ่ที่ กองพันทหารปืนใหญ่ที่ 6 กรมทหารปืนใหญ่ที่ 6
ด้วยราคากล้องราคาแพง